คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนาน และความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำน้องๆหนูๆนะครับ
โอเคครับก็กราบกับกราบสวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะเออวันนี้ก็อยู่ในช่วงเวลาโบนัสไทม์นะ โบนัสไทม์ก็คือกลุ่มที่บอกเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมนะเพื่อนๆแล้วก็ยังมีเพื่อนๆในกลุ่มคอยแชร์เกมแตกมาให้เราดูหลากหลายเกมอีกเออใครที่สนใจเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อนๆเออวันนี้ก็อยู่ผมล่องโต๊ด CH นะเพื่อนเออวันนี้ก็จะมาเล่นเกมโบนัสไทม์เอ้ยเกมมาจองเวย์สองตามโบนัสไทม์มานะวันนี้เออเอาทุนมาสี่สิบเก้าบาทนะเพื่อนเออ ก็ เดี๋ยว เดี๋ยววันนี้มีเทคนิคดีๆนะเพื่อนเออตัวจีนมาแล้วค่อยเพิ่ม bet นะเพื่อนเออวันนี้ก็พกทุนมาสี่สิบเก้าก็ ขอเริ่มที่ bet สามก่อนละกันเพื่อนนะมา เอ้ยมาแล้วว่ะเฮ้ยมาเฉยแล้วโอ้ยเฮียมาเก้าสิบสตางค์ <laughs> ไอ้เฮียมาเก้าสิบสตางค์บ้านมึงเถอะโอ้โห เดี๋ยวกูก็ลูดปีกลูดปีกลูดปีกเลยแล้วดอกนี้ห้ากลมมาหรือเปล่าห้ากลมแถวสองมาลูกแถวสองมาสวยงามสิบสามบาทแล้วดอกนี้วายสองตัวมาเลยจ้าห้าสิบสี่บาทโอ้ดอกนี้มันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้สิน้องๆเออแรกๆก็อย่าไปตกใจนะว่ามันมาอย่างเงี้ยอืมก็แบบว่ามันทำให้เราดีใจนะแรกๆเออหลังๆเดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเพื่อนแต่ว่าผมมีเทคนิคดีๆนะเพื่อนตามกลุ่มวัฒนธรรมมานะ เออแต่ว่าดอกนี้ได้มาหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดบาทนะเพื่อนเออ ไอ้เหี้ยมาถึงก็เอาเลยนะเออแรกๆมันแตกดีอย่างนี้แหละแล้วมันก็เข้าดีอย่างนี้แหละเออแต่หลังๆนะรู้หรือเปล่าว่ามันจะไม่แล้วเฮ้ยเอ้าแต่เข้าเฉยเลยว่ะเพื่อน แต่เข้าฟรีเฉยเลยนะเออโอ้โหเป็นไงอ่ะสุดติ่งกระดิ่งแมวนะเออ สวยงามวายสามตัวมาดิน้องๆโอ้โหหกสิบเก้าบาท แรกๆมันจะดีอย่างนี้แหละเพื่อนเออ แรกๆมันจะดีอย่างนี้หน่อยอืม ไอ้เหี้ย ดอกนี้ได้มาเจ็ดสิบสองบาทนะเพื่อนเออเหี้ย สวยงามดอกนี้ไงสี่บาทแล้ววายสามตัวมาแล้วจ้ะสี่บาทนะเออแล้วอือสองขีดไม่มาแถวสองนะเออ ไอ้เหี้ยคือแบบว่าปังนะเพื่อน ปังนะ เออ สวยงาม สวยงามแล้วดอกนี้ไงหนึ่งร้อยสิบบาทนะเพื่อนเออสวยงามอีกห้าสิบเอ็ดห้าสิบเจ็ดบาทนะจ๊ะน้องๆเฮ้ยมาต่อหรือเปล่าโอ้โหน้องๆโอ้โห ไม่มาหน่อยหรอเหรอสองร้อยห้าบาทอุ้ยมันมาดีอยู่นะ bet สามนั้นเพื่อน จะสามร้อยบาทแล้วมาสองร้อยกว่าบาทก็เข้าดีนะเพื่อนเออเข้าดีมากนะเออ ก็ตามนั้นอ่ะเพื่อนโอเคหรือเปล่านะเออแล้วหมุนสุดท้ายยังไงฟรีว้าวไอ้เหี้ยว้าวไปเลยได้มาสองร้อยเก้าสิบหกบาทเพื่อนเออ สองร้อยเก้าสิบหกบาทนะดอกนี้ยังไงเบิ้มมาอีกเบิ้มมาอีกจากน้องๆแล้วเบิ้มเข้ามาอีกหูเจ็ดสิบห้าบาทเพื่อนๆ โอ้โห โอ้โห ไอ้เหี้ยกดแป๊บเดียว ได้มาห้าร้อยห้าสิบห้าบาทแล้วเพื่อน เอาทุนมาแค่ สี่สิบกว่าบาทเท่านั้นเองเพื่อนเออใครที่สนใจเข้ากลุ่มวัฒนธรรมก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อนเออย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเออก็จะมีบอกเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมนะแล้วก็ยังมีเพื่อนๆในกลุ่มคอยแชร์เกมแตกมาให้เราดูหลากหลายเกมเลยนะ และดอกนี้ยังไงเบิ้มเข้ามาโอ้โหวายหนึ่งสิบสองบาทแล้วจ้าแล้ววายสองตัวสวยงามเก้าสิบห้าบาทเพื่อนเออ โอ้โหและดอกนี้ได้มาหนึ่งร้อยแปดบาทแป๊บเดียวมันมาเลยจ้ะ แป๊บเดียวมันมาแล้วน้องๆเออไอ้เหี้ย อืมรอตัวจีนมาสองตัวนั้นเพื่อนเอ้ยไหนวะ โอ้โหไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะต้องตัวจีนตัวเขียวนะเพื่อนเออมันจะมีดีนะเพื่อนเหมือนเป็นเทคนิคดีๆเพื่อน ก็แนะนำเลยนะเออ แต่ว่าใครที่อยากรู้เปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมแล้วก็เวลาก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยนะเพื่อนไอ้เขียวสวยงามดอกนี้แหละเบิ้มหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเพื่อน โอ้โหแล้วแตกดีเกินไปเปล่าฮะเออโอ้โหสุดยอดนานเพื่อนและดอกนี้ได้มาเท่าไหร่ ดอกนี้ได้มาเท่าไหร่ฮะ ดอกนี้ได้มาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดบาทเพื่อนโอ้โห ปังไม่ไหวเลยนะเออ โอ้โหมาหน่อย ตอนนี้กำไรมาแปดร้อยกว่าบาทแล้วเพื่อนเอาทุนมาแค่สี่สิบกว่าบาทเท่านั้นเองนะเพื่อนมาแล้วดอกนี้กูต้องเปิดเทอร์โบแล้วว่ะเฮ้ยกูต้องเปิดเทอร์โบแล้วว่ะเออมาหน่อยสวยงามแล้วดอกนี้แปดสี่บาทเช่นเคยโอ้โห ไปไงอ่ะเพื่อน โอ้โหเฮีย สุดยอด ดอกเดียวคือแบบว่าปังนะเพื่อนเออเก้าสิบบาทดอกนี้ มาไหมมานะเพื่อนเออ ไหนเอ้ยเชี่ยเอ้าเมื่อกี้นี่หว่าไอตัวเขียวสองตัวเนี่ยเพื่อน โอ้โหจบแล้วไม่ได้ขึ้น bet เลยนะเออนี่ไงโอ้โหนี่มันสามตัวเชี่ย เออโอ้โหนี่ไงสองตัวมันต้องสองตัวอย่างนี้เพื่อนแล้วก็ขึ้น bet ไปเลยนะขึ้นเป็น bet bet อะไร bet ห้าดีกว่านะเออ bet ห้าสักสามสิบหมุนไปเพื่อน นะเพื่อนเออใครที่อยากรู้เวลาการแตกของแต่ละเกมก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยนะเพื่อนเออใครที่ชื่นชอบคลิปผมก็กดไลค์ก็กด subscribe ให้หน่อยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะกันเพื่อนเออแล้วดอกนี้มาบางบางบางไปอีกสวยงามเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเออเออก็น้องๆหนูๆคนไหนที่อายุต่ำสิบแปดปีก็ควรได้รับคำแนะนำนะก็ดูเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะเออแล้วดอกนี้ไงเบิ่มกันมาอีกเบิ่มกันมาอีกโอ้โหสวยงามสวยงามเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงยังไงเฮ้ยเฮ้ยมาหน่อยเก้าร้อยกว่าบาทแล้วเก้าร้อยกว่าบาทแล้วนะเออสวยงามมาต่อหรือเปล่ามาต่อหรือเปล่านะเออสุดติ่งสุดติ่งสุดติ่งกระดิ่งแมวมาหน่อยมาหน่อยน้องๆอือหืออือหือยังไงโอ้โหสุดยอด นะเอ้ยแล้วหมุนสุดท้ายยังไง โอ้โห ก็เงียบอยู่นะเพื่อนมาอย่างนั้นขอสักห้าสิบหมุนแล้วเปิดปิดเทอร์โบไปนะเออ มาหน่อยสวยงามแล้วดอกนี้ไงเบิ้มก็มาอื้อหือ ก็เพื่อนๆคนไหนที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรนะทุนเท่าไหร่ก็ขอเข้ามาได้นะเพื่อนเออ จะลองทำตามให้ดูนะแต่ว่ามันต้องดูเวลาโบนัสไทม์ด้วยว่ามันแตกจริงหรือเปล่านะเออนะเพื่อน แต่ bet ห้านี่มันเงียบอยู่นะเพื่อน มันไม่ได้อะไรสักอย่างเลยนะ เงียบจริงๆเฮ้ย เฮ้ยมาหน่อยห้าขีดช่องแรก ห้าขีดช่องแรกไม่เข้าอ่ะเฮ้ย ห้าขีดช่องแรกไม่เข้าอ่ะเพื่อนเออสวยงามสวยงามสวยงามสุดติ่งกระดิ่งแมวหรือเปล่าสวยงามสิบบาทแล้วดอกนี้ไงเบิ้มเข้ามาสิบห้าบาทนะจ๊ะน้องๆมาแล้วจ้ะยี่สิบเจ็ดบาทแล้วดอกนี้ไงไอเขียวช่องแรกไปอือไอเขียวช่องแรกต้องมาแล้วแหละไอเขียวช่องแรกต้องมาแล้วแหละฮัลโหลมาหรือเปล่า อือมาแล้วจ้ะ มันมาแล้วจ้ะอือ ดอกนี้นะดอกนี้เออไอ้เหี้ย สุดติ่งหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดบาทนั้นเพื่อนเออ และตอนนี้กำไรมาเก้าร้อยกว่าบาทแล้วนะเออกำไรมาเก้าร้อยกว่าบาทแล้วนะกดแค่แป๊บเดียวเท่านั้นเองเพื่อนๆเออก็ นะเพื่อนก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยนะใครที่สนใจนะเพื่อนกลุ่มโบนัสก็เข้าฟรีนะเพื่อนเออก็ตามนั้นนะเออ แล้วดอกนี้ไงเบิ้มเข้ามาเบิ้มเข้ามาอีกสุดติ่งกระดิ่งแมวหรือเปล่ายิดโคเย็ดโคเอ้ยมาหน่อยฮัลโหลเฮ้ย ฮัลโหลฮัลโหลมาหน่อยเพื่อนๆคือแบบยังไงดอกนี้อืมไม่เข้าเลยจ้าเออยังไงแล้วแปดร้อยกว่าบาทแล้วดอกนี้ยังไงเบิ้มเบิ้มเข้ามาดิเบิ้มเข้ามาหน่อยเบิ้มเข้ามาหน่อยฮัลโหลฮัลโหลเฮ้ยเฮ้ยโอ้เงียบกริบเพื่อนๆเงียบกริบอ่ะเฮ้ย อ่าเย็ดแค่เย็ดคกเย็ดกกเลยกกพี่เก๊ โอ้โหเงียบเก็บเพื่อนๆ โอ้โหมากดต่อหาตัวเขียวเป็นเพิ่ม bet ดีกว่านะเพิ่ม bet ดีกว่านะเพิ่มหาตัวเขียวก่อนนะเพื่อนหาตัวเขียวเราโอ้โหแต่ว่ามาสามตัวดิเพื่อนมันมาสามตัวโอ้แต่ว่าแตกครับพี่น้องสวยงามมาต่อหรือเปล่าโอ้โหไหลดีอย่างนี้ไหลดีอย่างนี้สุดเต่งกระดิ่งแมวนะ โอ้โหสุดยอดไปเลยเพื่อนเออก็ได้มาหนึ่งร้อยสิบห้าบาทนะตอนนี้ ไอ้เหี้ยขึ้นขึ้นลงลงอยู่นั่นแหละโหล กูหาตัวเขียวโอ้โหแล้วตัวเขียวแม่งมาแบบ แบบว่าโอ้โหทีละสามสิบตัวไอ้เหี้ยมันทั้งสองตัวดิอะโหลเย็ดเกม เย็ดกกเย็ดกกไงเย็ดเกมเอ้ยแล้วสวยงามแล้วดอกนี้ยังไงโอ้โห โอ้โห โอ้โหเฮ้ย กูหาตัวเขียวเอ้ยนี่ไงตัวเขียวมาแล้วเพื่อนมาขอขึ้น bet ลอยละกันนะ bet แปดสามสิบหมุนไปนะเปิดเทอร์โบไปเลยนะเพื่อนอย่าไปหวั่นนะเออแล้วไหลดีอย่างนี้เหรอไหลดีอย่างนี้เพื่อนไหลดีอย่างนี้ก็น่าจะขึ้น bet มาตั้งนานแล้วโอ้โห เป็นไงอะ ปังบ้าหนึ่งร้อยแปดสิบสองบาทนั้นเพื่อนดอกนี้เออ ไอ้เหี้ยแล้วดอกสุดท้ายยังไงเบิ้มก็มาสวยงามอีกโอ้โห ช่องแรกต้องมาแล้วภาษาจีนหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเพื่อนโอ้โห เป็นไง สุดติ่งกระดิ่งแมวไปเลยนะดอกนี้หนึ่งร้อยหกสิบหกบาท เออ โอ้โหตอนนี้กำไรก็มาพันสองร้อยกว่าบาทแล้วทุนมาแค่สี่สิบกว่าสี่สิบกว่าบาทเองนะเพื่อนเออ โอ้โหสี่สิบเก้าบาทมันจำไม่ได้นะถ้าจำไม่ผิดนะเพื่อนเออ ก็เพื่อนๆคนไหนที่ อยากรู้เวลาการแตกของแต่ละเกมนะแล้วก็เทคนิคดีๆนะก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยนะเพื่อนย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเออก็จะมีบอกเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมนะแล้วก็เวลาด้วยเพื่อนเออใครสนใจก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะลองทักไปถามมาดูนะเพื่อนเออ ก็ตามนั้น เออไอ้ที่อะไรเงียบอ่ะ ขึ้นมาหนึ่งพันบาทเองนะขึ้นมาหนึ่งพันบาทอ่ะขออีกสักสิบหมุนไปขออีกสักสิบหมุนไปเพื่อนนะเฮ้ยเฮ้ยมาหน่อยมาหน่อยน้องขออีกสักสิบหมุนนะเพื่อนเออและดอกนี้ไงบึ้มเข้ามาอีกโอ้โหสุดยอดสุดยอดไปเลยลูกแม่เอ้ยมาดิโอ้โหดอกนี้ได้มาเท่าไหร่ ดอกนี้ได้มาเท่าไหร่ สองร้อยแปดสิบบาทเพื่อนโอ้โห ได้เรื่องอยู่นะ ไอ้เชี่ยขึ้นเบ็ดแปดทีแม่งมาเลยว่ะมาหน่อยมาหน่อยเลยสามหมุนสุดท้ายยังไงเบิ้มเบิ้มโอ้โหไม่เบิ้มเข้ามาเอาเบิ้มจำเบิ้มจำเบิ้มจำเบิ้มนะเออโอ้โหแล้วมาหน่อยมาหน่อยน้องๆเบิ้ม อือไอ้เหี้ยเกินปุยมามาขอกดมือแล้วกันนะขอปิดเทอร์โบหน่อยลองหน่อยนะเออมาดิน้องๆมาดิโอ้โห อย่างเงียบได้ไหมกูจะเสียหน้าเอานะฮัลโหลเฮ้ยมาหน่อยเอ้ย โอ้โห เอ้ยเพื่อนๆเอ้ยเพื่อนๆโอ้โหเงียบเก็บ โอ้โห โอ้โหเฮีย คืออะไรอ่ะ เฮ้ยมันต้องเปิดเทอร์โบใช่ไหมเพื่อน อ่าไหนลองอีกสักสิบเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยตัวเขียวสองตัวเพื่อน พอดีเลย พอดีเลยนะมันเหมือนอยากจะให้เราขึ้นนะ bet เก้าไปสักสิบหมุนเปิดเทอร์โบไปนะเพื่อนเออเฮียแม่งเหมือนอยากให้เราขึ้นว่ะเป็นไงอ่ะเป็นไงอะดอกนี้สี่สิบหกบาทและดอกนี้ไงเบิ้มเข้ามาอีกห้าสิบแปดบาทแล้วจ้าน้องๆและสวยงามดอกนี้อือหือ ปังไม่ไหว เออปังไม่ไหวเลยเพื่อนโอ้โห แต่ว่าไม่ค่อยเท่าไหร่นะขออีกสิบสักหมุนแล้วกันขออีกสักสิบหมุนแล้วกันนะเออไอ้เหี้ยมาจองแม่งน่าซื้อฟรีได้นะเพื่อนคือแบบว่าหมันเคี้ยวมันนะอยากขย้ำมันนะเออสวยงามหนึ่งร้อยหกสิบสองบาทแล้วดอกนี้เออหกสิบเก้าบาทต่อ ปังดอกนี้ปังสุดยอดไปเลยนะเออ โอ้ my god สองร้อยห้าสิบสองบาทนะดอกนี้เออเป็นไงอ่ะได้เรื่องอยู่นะเพื่อน ได้เรื่องอยู่นะเออและยังไงดอกนี้สวยงามหนึ่งโอ้โหและหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่บาทดอกนี้ยังไงเบิ้มเข้ามาอีกโอ้โหสุดยอด โอ้ยแล้วฟ้าร้องนะเพื่อนโอ้โหหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดบาทฟ้าร้องก็ถ้าเกิดมันรบกวนเพื่อนก็ขอโทษด้วยละกันนะเออโอ้โหแล้วมันเงียบเข้าไป มาโอ้โหเดี๋ยวตามหาตัวเขียวสักหน่อยว่ะตามหาตัวเขียวเขียวสักหน่อยว่ะเฮ้ยขอสัก ขอสักทีเดี๋ยววะกูจะขึ้นเป็น bet สิบแล้วนะ bet สิบดีกว่านั้นเพื่อนเอ้ยโอ้โหสามตัวยังไงเออหาเจอหรือเปล่านี่ฮัลโหล ฮัลโหลขอนี่อือไม่เจอนะจ๊ะ โอ้โห มาหน่อยก็ได้เพื่อนเออ ยังไงอือ ไม่มาเลยว่ะเฮ้ย เอ้ยโอ้โหมีแต่ตัวเดียวตัวหนึ่งตัวนึงตลอดเลยนะอู้แล้ววายสามตัวดอกนี้เจ็ดสิบเก้าบาทเพื่อนโอ้โห ไอ้เหี้ยแม่งมาทีละตัวทีละตัวตลอดเลยนะไอ้ตัวเขียวนี่มันรู้เยอะกันไปแล้วนะฮะ มันรู้เยอะกันไปแล้วนะน้องๆอ่ะอุ้ย อ่านี่ไงได้จังหวะพอดีแม่งมาสองตาติดนะเออมาขอเบ็ดยี่สิบหน่อย สักสิบหมุนนานเพื่อนเออมารู้ดูดิว่ามันจะเข้าหรือเปล่านะเออ ถ้าเกิดไม่เข้าผมจบคลิปแล้วแล้วกันเพื่อนเออมาดิดอกนี้ยังไงสี่สิบแปดบาทแล้วสองร้อยเจ็ดสิบสี่ มาแล้วจ้ะมาแล้วดอกนี้โอ้โหได้มาสามร้อยสามสิบแปดบาทแล้วเหลือสามหมุนสุดท้ายยังไงบึ้มบึ้มหรือเปล่าบึ้มหรือเปล่าโอ้โหไม่เข้าไม่เข้าเออ โอ้โหได้กำไรมาพันห้าร้อยกว่าบาทเอาทุนมาแค่สี่สิบกว่าบาทเท่านั้นเองเพื่อนเออก็ขอจบคลิปเลยละกันเพื่อนก็ฝากกดไลค์กด subscribe อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะเออใครที่สนใจเข้ากลุ่มโบนัสไทม์หรืออยากรู้เวลาการแตกของแต่ละเกมเนี่ย ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยนะเพื่อนเออย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเออ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนละกันเพื่อนก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะบ๊ายบาย ไปก่อนละกันเพื่อนบ๊าย